สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท RDD Car Center สาขาบางนานะครับ อยู่ภายใต้ของอาคเนแคปิตอลนะครับ เรามีรถให้หลากหลายกลุ่มมากเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะดูรุ่นไหนอยู่อยากได้แบบไหน แล้วก็โครงสร้างแต่ละคันแบบไหนนะครับ มีให้หมดเลยแทบจะทุกกลุ่มเลยนะครับ ยันหัวเดี่ยว ยันตัวรถหรูเลยนะครับ เราคือบริษัทอาคเนแคปิตอลครับ บริษัทรถเช่าหมดสัญญาครับของบริษัท RDD Car Center นะครับ วันนี้ก็จะเข้ามาแนะนำให้ทั้ง 2 รุ่นนะ ก็คือ ตัวกระบะ 4 ประตูครับ เป็น Prerunner ก็คือเจ้าตัว Rocco ตัวท็อปนั่นเองนะครับนี่นะครับเราก็มาอวดบรรยากาศกันก่อนนะตอนเย็นก่อนที่ฝนจะตกแบบนี้นะครับ แล้วก็รถตู้เราเยอะมากๆนะครับบอลก็มีลูกค้าเยอะมากเลยที่โทรมาสอบถามรถตู้ใครจะดูรถตู้เข้ามาได้เลยนะที่บริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับสาขาบางนานะครับ หรือ search คำว่า RDD Car Center นะครับ หรือถ้ามาไม่ถูกโทรหาบอลที่เบอร์ 0942495297 นะครับ 0942495297 นะครับ เราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับอ่ะเอามาอวดทั้ง 2 คันครับ กับเจ้าตัวหน้าหล่อแบบนี้ก็คือ Toyota Rocco ในเครื่องของ 2008 ครับ ใครชอบความเร็วแล้วก็การประหยัดน้ำมันในระยะเดินทางไกลนะครับ ก็เอาเครื่องใหญ่ไปเลยขับสบาย ไม่เหนื่อยแน่นอนครับ กับเจ้า Revo Rocco แบบนี้เลยมาให้ดูทั้ง 2 คันนะ จะเป็นตัวหลังคาสูง 1 คันครับ แล้วก็จะเป็นตัวหลังคาเท่าหัวเก๋งอีก 1 คัน ก็คือเจ้าตัว Rocco แท้ๆเลยได้แม็กดำแบบนี้ไปเสริมความหล่อมาให้แล้วตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะรถทุกคันก็คือป้ายแดงนั่นเองนะครับ ให้ไปพร้อมหลังคาแบบนี้เลย ถ้าไม่เอาก็ไปถอดออกแล้วก็ไปถอดขายได้อีกนะครับ เพราะว่ารถเช่ามันมาสภาพไหนก็ขายสภาพนั้นนะครับ อันนี้คือรถเช่าหมดสัญญานะครับอ่ะให้มาดู 2 คันนี้ครับกับราคา 692,000 บาททั้ง 2 คันเลยนะครับ 692,000 บาทกับ Rocco ทั้ง 2 คันเนาะราคาหายไปเยอะเลยเนาะราคาป้ายแดงเป็นล้านเลยเนาะนะครับอ่ะลองดูครับรอบๆกับคันนี้ก่อนว่า เรามีเก็บงานอะไรกันบ้างนะครับ นี่สติกเกอร์ Rocco รอๆแบบนี้พร้อมกับตัวล้อแม็กสีดำแล้วเอาไปไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเลยขัดเคลมเรียบร้อย พอส่งงานแล้วจะเป็นอีกคันหนึ่งแล้วนะ จะเป็นคนละคันเลยนะครับ เพราะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเลยมาแบบไหนก็ทำให้ดูแบบนั้นนะครับ ซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวจัดการให้เรื่องนั้นนะครับ100ครับนะครับ ที่เก็บงานก็คือตัวนี้เนาะวงไว้แล้วเนาะก็คือรถ 4 ปี 5 ปีจำเป็นครับต้องมีรอยแบบนี้เนาะเราจะได้ไม่ตรวจสอบกันเยอะนะครับ ส่วนตัวนี้นี่3รอยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยมันอยู่ในใบเคลมทั้งหมดแล้วเนาะเรามาตรวจสอบร่องรอยกันก่อนนะครับ แต่ความหล่อของเจ้า Rocco นี่มันก็จะมีในเรื่องของการตกแต่งมาแล้วจากที่โชว์รูมโตโยต้านั่นเอง หรือว่าเจ้าโตโยต้ามอเตอร์นั่นเองกับเจ้า Rocco ไม่ต้องไปเสริมหล่ออะไรเลยเนาะแล้วก็ท้ายบุบหน่อยนึงครับนะครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเก็บงานนะครับอ่ะ เราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างกับเจ้า Rocco 2.8 คันนี้ มือเปิดสีดำครับแบบนี้นะครับ มือเปิดสีดำพร้อม Smart Entry ให้เรียบร้อยแล้ว พร้อม Smart Entry ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัว 2.8 เกียร์ออโต้ครับ เบาะไฟฟ้านะฮะชุดหนึ่งเนาะทั้งหน้าทั้งผู้โดยสารตอนหน้าเนาะกับผู้ขับขี่นะครับข้างหลังแบบนี้เนาะ feel นี้เลยนะครับ เราจะเห็นไปพร้อมๆกันกับเจ้า Rocco 2.8 หรือรถเช่าหมดสัญญาอ่ะไปดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 192,466 กิโลเมตรที่ใช้งานไป ลองเปิดสวิตช์ on หน่อยนะครับ ตัวเรือนไมล์เป็นยังไง ให้ความหล่อมาแบบไหนบ้าง นี่ดูเสียงนะครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะฮะ นี่สวยเนาะหน้าจอสวย อันนี้คือเจ้า Rocco หน้าปัดสวยนะครับอ่ะไปดูพวงมาลัยกัน พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction แล้วนะครับ ก็อัพมาให้แล้วนะครับ พร้อม cruise control แบบนี้เนาะสำหรับเดินทางไกลพวงมาลัยก็จะเป็นหนังแท้เย็บให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ตัวจอเองก็ให้มาแล้วแบบนี้เป็นจอโรงงานของ Toyota เนาะส่วนตัวแอร์ให้มาเป็นแบบแอร์ดิจิตอลเพราะว่ามันเป็นตัวท็อปของตัวกระบะแล้วแต่เป็นตัวขับ2เนาะพร้อมกับตัวนี่นะครับ ระบบเวลาเราเบรกจอดติดไฟแดงรถก็จะดับไม่ต้องตกใจนะสำหรับผมใช้เองผมจะปิดเพราะว่ารู้สึกว่ารำคาญมันทำงานออโต้เนาะเขาบอกว่ามันเป็นระบบ save ประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ผมแค่รู้สึกรำคาญเฉยๆ ถ้าใครจะปิดก็สตาร์ทรถทุกครั้งก็กด off ได้เลยนะครับ กดค้างเนาะนี่ไฟฉุกเฉินแล้วก็ข้างหน้าคอนโซลหน้าให้มาแบบนี้นะครับ สวยเนาะคอนโซลหน้าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเล่นลูกสีดำเงาแบบนี้นะครับ ก็ Rocco อะตัวท็อปหรือว่าตัวแต่งของเจ้าสำนักโตโยต้าเนาะมอเตอร์ที่ให้มาเป็นแบบนี้แล้วอ่ะไปดูเอกสารหน่อยนะครับคันนี้เอกสารเป็นยังไงบ้าง คันนี้เอกสารครับนี่เป็นไงรถเช่าเราเยอะมากนะครับคันนี้เอกสารใครสนใจ Rocco นะครับได้เป็นปี 2020 แล้วนะครับได้เป็นปี 2020 แล้วเลขไมล์ก็ 192,466 กิโลเมตรนะครับบริษัทอาคาเนแคปิตอลครับนะครับแล้วก็อย่างอื่นเดี๋ยวบอลทำให้นะครับในราคา 692,000 บาทนะครับกระจกพับและปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเกียร์ออโต้เรียบร้อยตัวเบาะเองปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับรถเช่าจะมายังไงขายแบบนั้นนะครับก็ใช้ตัวเครื่องยนต์ที่ถูกการ maintenance จนถึงเลขไมล์ 190,000 บาท เอ้ยโทษที 190,000 กิโลก็ถือว่าเขาทำมาหมดแล้วยันไมล์ 200,000 แล้วนะครับใครเอาไปก็แนะนำนะครับให้ reset ชุดของเหลวใหม่ทั้งหมดเลย reset ให้มันเป็นของเราทั้งหมดจะได้จบแล้วเราจะได้จำได้ด้วยว่าเราซื้อไปแล้วแล้วเรา reset ตอนไหนเนาะออกไปแล้วก็ reset ให้บอลหน่อยแล้วกันเนาะก็คือของเหลวแล้วก็ตรวจเช็คให้หมดเลยจะได้จบ reset เป็นศูนย์นะครับอ่ะต่อมาคันนี้ครับนะครับคันที่แล้วก็คือทะเบียน 7 621 ต่อไปคันนี้ครับ 9กร4015 กับเจ้าหน้าหล่อเหมือนกันเนาะมีให้ 2 คันนะก็ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับก็ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วโทรหาบอลได้เลยตรวจสอบความเรียบร้อยได้เลยอยากดูอะไรก็แจ้งได้เลยนะครับจะได้ส่งรูปให้เนาะราคา 692,000 บาทนะครับคันนี้มี1รอยครับนะครับเราไปสำรวจรอยรอบรถก่อนที่เราจะเก็บเคลมแล้วก็ทำความสะอาดรถคันนี้หลังจาก ได้สั่งจองแล้วก็ทำเงื่อนไขกันแล้วนะครับคันนี้คือซื้อสดไม่เสีย แวตนะครับข้อดีของอาคาเนแคปิตอลก็คือซื้อสดเราไม่บวกแวตแล้วนะครับจบได้เลยนะจบได้เลย อ่ะนะครับก็ทั้งหมด3จุดแค่นั้นเลยนะครับรอยมีแค่นั้นเนาะรอยมีแค่นั้นอันนี้คือเสน่ห์ของรถเช่าก็คือเราจะได้เห็นเร็วๆไปพร้อมกันก่อนที่จะทำอ่ะไปดูข้างในบ้างสำหรับคันนี้เป็นยังไงบ้างกับเจ้า Rocco 2.8 เกียร์ออโต้ ไม่ใช่ขับ4นะคือขับ2เบาะไฟฟ้าแต่เบาะชุดนี้จะได้สวยกว่าคันนู้นเนาะแต่ตัวเบาะทำได้ไม่ยากนะครับภายในสวยนะครับข้างหลังก็สวยดูดีนี่นะครับ โซนกลางตัวหัวเกียร์นะได้ขับ Rocco ตัวท็อปด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้เพียง 149,856 เท่านั้นเองอ้าวมาก่อนเลือกก่อนนะจ๊ะ พวงมาลัย multifunction นะครับ ให้เรียบร้อยพร้อมปุ่มรับสายวางสายเนาะส่วนตัวนี้ก็ให้มาเรียบร้อยแล้วทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็ได้เป็นตัว ล็อกความเร็วให้ด้วยนะครับนะฮะลองสตาร์ทหน่อยเสียงเพราะไหม โอ้โหชึ่งเดียวติดนะครับก็สวยๆเสียงเพราะๆแบบนี้คอนโซลหน้าสวยครับนะครับใครอยากได้ Rocco ก็โทรเข้ามาหาบอลได้เลยแล้วก็เช็คหน่อยนะครับว่าคันนี้ยังอยู่ไหมเพราะว่ามีให้แค่2คันเท่านั้นนะครับอันนี้คือรถเช่าที่เปลี่ยนมาเป็นรถมือสองให้เราได้ใช้ผลิตปี 23,000 คันก็ตรงนี้คือต้นทางการผลิตเลยนะครับกุญแจให้มา2ดอกแบบนี้ครับ นะฮะนี่นะครับโอ้กุญแจสวยอ่ะนะครับคอนโซลสวยๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้รถได้ safe มากๆนะครับแล้วก็ใช้ได้ดีมากๆเนาะ คันนี้เป็นปี 2020 นะครับ 2020 เนาะเครื่อง 2008 นะครับ 177 แรงม้าแล้วแล้วก็ ตัวเอกสารเป็น อาคเน Capital เนาะใครไม่รู้จักหรือว่า ไม่เคยซื้อรถมือสองก็ซื้อได้บอลบอกเลยเพราะว่าประวัติศูนย์ทุกคันนะใครจะซื้อรถมือสองอย่าลืมรถเช่าเพราะว่ารถเช่าประวัติศูนย์ทุกคันเลยนะครับข้างหลังก็สวยๆแบบนี้ เนี่ยดูดิ เนาะคนแทบจะไม่ได้นั่งได้นั่งน้อยนะก็คือรถมือสองน่าใช้อีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าได้ผ่านการ maintenance จะเป็นช่วงล่างจะเป็นน้ำมันเครื่องคือถ่ายตามรอบเป๊ะเป๊ะเลยอันนี้คือ จุดขายของรถเช่าแล้วก็เห็นไปพร้อมๆกันความเร็วไปพร้อมๆกันก่อนที่จะเก็บงานนะครับก่อนที่จะเก็บงานอ่ะกับเจ้า Rocco ตัวแท้ๆแบบนี้นะครับสีเทาแบบนี้หลังคาเตี้ยนะครับก็คือหลังคาหัวเก๋งเนี่ย1คันแล้วก็หลังคาสูงอีก1คันนะครับหลังคาสูงก็อีก1คันเนาะอ่ะสำหรับชุดโครงส้มอ่ะอย่าลืมนะครับกับตัวนี้ไมล์200,000ครับแล้วก็คันนู้นไมล์140,000นะครับ692,000 ปี 20 ทั้ง2คันได้ตัวท็อปของ Toyota Revo Rocco หล่อๆแบบนี้นะครับส่วนตัว2คันนู้นก็เป็นตัว E ก็คือทำไปแล้วนะครับทำไปแล้วก็ลองไปย้อนหลังดู มันจะมีปี 2017 ที่เพิ่งเข้ามานะคันนั้นราคายังไม่เปิดนะครับ 400,000 กว่าบาทนะคิดว่านะครับคิดว่าราคา 400,000 กว่าบาทได้เป็นปี 2017 แต่ไม่ต้องบอกก่อนว่าแสนปลายๆทุกคันนะครับแสนปลายๆทุกคันก็หมายถึงตัว E นะครับปี 2017 แต่ตัวนี้ก็คือ 200,000 คันนี้แล้วก็ตัวนั้น 149,000 ก็ตีไป 150,000นะครับ2ทะเบียนนี้ก็โทรมาเช็คบอลก่อนว่ารถยังอยู่ไหมเนาะ อ่ะนะครับกับบริษัทอาคาเนแคปิตอลครับนะครับเราก็ทำงานกันแบบนี้ real time กันแบบนี้ใครอยากได้รถอะไรเพราะว่ามันมีหลายกลุ่มการใช้งานตัวนี้เขาเรียกว่าโครงส้มนะครับแต่ชุดนี้จะบอกว่า จองหมดแล้วแต่บอลอยากจะมาบอกว่าโอเครถของอาคาเนแคปิตอลหรือ RDD Car Center เนี่ยมีหลายกลุ่มหลายการใช้งานโทรมาหาบอลได้เลย 0942495297 อยากได้รถอะไรใช้บอลจะได้ดูไว้ให้จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่ครับถ้ามีรถก็เอารูปรถไปก่อนแล้วก็ ดูคลิปไปก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วก็ล็อกรถไว้ได้นะครับต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับต่างจังหวัดก็ซื้อได้ล็อกรถไว้ 5,000 บาทแล้วเราค่อยมาดูรถกันเนาะเพราะว่าถ้าคนอื่นล็อกแล้วบอลก็ไม่สามารถที่จะเอาคืนมาได้นะครับส่วนตัวนี้เลยจะเป็นเขาเรียกว่ารถน้ำเนาะรถน้ำของบริษัทเรานั่นเองก็คือมันอยู่ภายใต้ของบริษัท ไทยเบฟนี้นะครับอันนี้คืออาคาเนแคปิตอลนะครับก็ ผู้บริหารของไทยเบฟนะครับหรือว่าเป็นรายบริษัทรถเช่าอ่ะบริษัทรถเช่านะครับก่อนที่จะ มาให้เราขายได้นะครับเขาได้ทำหน้าที่ในเรื่องของการปล่อยเช่าเราซื้อป้ายแดงมาทุกคันเนาะ แล้วก็ปล่อยเช่าไปเป็นกลุ่มๆเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรต่างๆที่เขาอยากเช่ารถทีละล็อตนะครับล็อตหนึ่งก็เป็น100 คันนะแล้วเพราะฉะนั้นบริษัทอาคาเนแคปิตอลเนี่ยมีรถเยอะมากนะครับรถแล้วเป็นรถตลาดด้วยนะครับบอลก็ให้ถ่ายดูรอบๆว่าถ้าจะซื้อรถมือสองสักคันอย่าลืม รถเช่าหมดสัญญาเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้เพราะว่าประวัติชัดเจนนะครับแล้วก็ราคาดีกว่าตลาดด้วยเราก็จะมาเจอกันแบบนี้แทบจะทุกๆวันเลยนะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องบอลพระนครคา RDD Car Center ครับ รถเช่าหมดสัญญาที่มีกันหลายกลุ่มแบบนี้ มีกันเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากได้รถอะไรก็โทรหาบอลได้ที่ 0942495297 อยากได้แบบไหนกลุ่มแบบไหน การใช้งานแบบไหนบอลมีหมดเลย แล้วก็ข้อดีของเราคือซื้อสดไม่เสียแวตนะครับ นี่เห็นไหมรถเยอะไหม รถเยอะมากๆนะครับ Fortuner บอลก็ถ่ายไปแล้วนะครับ ถ้าเหลือก็คือเหลือจองได้ แต่ถ้าไม่เหลือแล้วก็ลองทักมานะครับเผื่อที่จะดูรถไว้ให้แล้วก็ซื้อไว้ให้ทันนะครับ ซื้อสดไม่เสียแวตครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้เนาะนะครับ แล้วนี่ก็คืออาณาจักร อาคเนแคปิตอล RDD Car Center สาขาบางนาครับ เข้ามาที่โกดังบางนาครับ อยู่กับ ติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับ ใครจะมาก็ add ไลน์บอลได้เลย 0942495297 หรือด้านล่างจอได้เลยนะครับ แล้วก็ทักบอลมาครับ เดี๋ยวส่ง location ไปให้ แล้วเราจะได้มาดูรถสวยๆ แบบนี้ แล้วก็จะได้ซื้อทันเขานะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาทำรถหลาย ๆ กลุ่มให้ได้รับชมกันนะครับ รถตู้ก็ทำไปแล้วแล้วก็ส่งมอบกันเรื่อย ๆ นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 939,000 บาทครับ กับ All New รถตู้ปี 2020 ทุกคันเลยนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ก็อยู่ที่ 995 ครับ ราคาเริ่มต้นของเกียร์ออโต้เนาะ อ่ะอยากใช้งานกลุ่มไหนทักมาแล้วกันเนาะ 0942495297 ครับ อยากเข้ามาก็โทรหาบอลก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวบอลจะเป็นคนพาเข้ามา โกดังเองนะครับ เพื่อที่จะมาดูรถที่เราต้องการจริง ๆ เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ